9 นางเอกน้องใหม่ช่อง 7 ที่แจ้งเกิดจากผลงานละครที่ออนแอร์ในปีนี้ก็คือปี 2564 ใกล้เข้าช่วงสิ้นปีแล้ว ได้เวลาที่ช่องของเราเนี่ยจะมารวบรวมเรื่องราวตลอดปี 2564 ซึ่งคลิปนี้ก็มาในหัวข้อนางเอกน้องใหม่ช่อง 7 ที่แจ้งเกิดจากผลงานในปีนี้ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็มีทั้งหมด 9 คน และส่วนใหญ่แต่ละคนก็เพิ่งเล่นละครเรื่องแรกด้วยซ้ำในปีนี้ แต่ก็มีหลายคนที่อาจจะเล่นมาแล้วหลายเรื่อง แต่ส่วนใหญ่ในคลิปนี้ถือว่าเป็นผลงานเรื่องแรกของพวกเธอเลย แต่จะมีใครบ้างและแต่ละคนมีผลงานเรื่องอะไรในปีนี้ ก็ไปเริ่มกันเลย ก็มาเริ่มกันที่นางเอกคนแรกของเรากันก่อน ปิ่นชลินพร จากผลงานเรื่องธิดาวานร ถึงแม้ว่าละครเรื่องนี้จะยังไม่จบ แต่การแสดงของเธอถือว่าผ่านเลยนะคะ เรื่องแรกนะเนี่ย โดนใจคนดูไปเต็มๆ เรตติ้งสูงมาก เล่นละครเรื่องแรกก็เจอบทยากเลย รอผลงานเรื่องต่อไปอยู่นะ นางเอกคนต่อมา วินนี่ ศิพัชรดา ก็เป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรกเหมือนกัน ในละครเย็นเรื่องฟ้าหินดินทราย จบไปช่วงต้นปี ฝีมือการแสดงก็ดี รอผลงานเรื่องต่อไปอยู่ เห็นเธอบอกว่าบทต่อไปเนี่ยเป็นบทที่ท้าทายนะ แต่ก็ไม่เห็นช่องเปิดโผล่มาสักที แฟนคลับก็รอลุ้น คนนี้ก็ปังสุดๆ การ์ตูนณัชชา มาถึงก็ได้เป็นนางเอก ในละครหลังข่าวเลย ก็คือละครเรื่องเผาขน ประกบคู่กับพระเอกสุดฮอต เข้มหัสวี เล่นเรื่องแรกก็เจองานหนักเลย เป็นละครบูด้วย เรื่องต่อไปไม่ใช่บูแล้วนะ ในละครเรื่องสร้อยนาคี ปีหน้าเตรียมปังได้เลย นางเอกคนต่อมาเจนนี่ชยิสลา นางเอกรองจากละครเรื่องเกาะรักกลหัวใจ ถึงแม้ว่าผลงานเรื่องแรกเนี่ยจะยังไม่ใช่นางเอกนำ แต่ก็โดนใจแฟนละครไปเต็มๆ ปีหน้าได้เป็นนางเอกประกบคู่กับมิก ในละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจ เตรียมปังได้เลย มาต่อกันที่นางเอกคนนี้ เกตบุษริน เป็นนางเอกรองในละครบูสุดมันที่จบไปช่วงต้นปี เรื่องทางเสือผ่าน เรียกได้ว่าเรื่องนี้เธอน่ารักมากๆ ถึงแม้ว่าผลงานที่ผ่านมาของเธอเนี่ยจะยังไม่มีเรื่องไหนที่เคยเป็นนางเอกเลย แม้กระทั่งนางเอกละครเย็น ก็หวังว่าผลงานเรื่องต่อๆไป ช่อง 7 จะให้โอกาสเธอได้เป็นนางเอกกับเขาบ้าง เพราะว่าคนนี้ฝีมือการแสดงดีมาก ก็รอวันนั้นอยู่นะ คนนี้ก็เช่นกัน การเมนิสา เป็นนางเอกรองจากละครเรื่องทะเลลวง ผลงานเรื่องแรกเป็นนางเอกรอง ผลงานเรื่องใหม่ก็ยังเป็นนางเอกรอง รอวันที่เธอคนนี้จะได้เป็นนางเอกเหมือนกัน คนนี้น่ารักฝีมือการแสดงดี เล่นเรื่องแรกในทะเลลวงเนี่ย เล่นได้ดีมาก เราเชียร์เลยคนนี้ นางเอกคนต่อมา ปีนี้ก็เล่นเรื่องแรกเหมือนกันสำหรับจีนเชตินนารา เป็นนางเอกรองในละครเรื่องเพลิงปริศนา แล้วก็มีผลงานที่เป็นนางเอกเต็มตัว ในละครซิทคอมเรื่องรักล้นแผงด้วย คนนี้ก็ฝีมือการแสดงดี ถ้าได้เป็นนางเอกละครเย็นก็คงจะดี นางเอกคนต่อมาสกาย เล่นละครเรื่องแรกกับทางช่อง 7 ก็เป็นนางเอกรอง ในละครเย็นเรื่องทานตะวันสีเพลิง ก็เหมือนเป็นละครที่เป็นใบเบิกทาง เพราะว่าช่อง 7 เนี่ยเตรียมจะดันเธออยู่แล้ว ปีหน้าเป็นนางเอกหลังข่าวในละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ ประกบคู่กับบิ๊กเอ็มคนนี้มาแน่ปีหน้าเตรียมลุ้นได้เลย มาปิดท้ายกันที่นางเอกคนนี้ แก้มยานิสา ปีนี้ก็เป็นนางเอกรอง ในละครหลังข่าวเรื่องเผาขน ประกบคู่กับออฟชนะพล เป็นนางเอกรองที่โดดเด่นโดนใจคนดูไปเต็มๆ หลายคนชมว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่บู๊สวยมาก เหมาะกับละครบู๊ และปีหน้าก็เตรียมบู๊ในฐานะนางเอกเต็มตัว ในละครเย็นเรื่องพยัคฆ์ยี่เก เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 9 นางเอกน้องใหม่ช่อง 7 ที่แจ้งเกิดจากผลงานที่ออนแอร์ในปีนี้ ก็คือปี 2564 คุณชอบคนไหนบ้าง ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาบอกกันได้นะคะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปของนางเอก ส่วนพระเอกเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ในคลิปต่อไปนะคะทุกคน ถ้าคลิปนี้นะคะ มีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนเนี่ย เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย